ยินดีต้อนรับสู่ Bike World โลกของคนรักรถสองล้อที่เราจะพาทุกคนไปพบกับที่สุดของรถจักรยานยนต์ทั้งใหม่และคลาสสิก ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่แท้จริงวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครูสเซอร์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์สไตล์อเมริกันแต่งานประกอบแบบญี่ปุ่น นี่คือ Honda Shadow Phantom 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ และเทคโนโลยีที่อัปเกรดให้ขับขี่ได้สนุกขึ้นกว่าเดิมมาก พร้อมเผยราคาอย่างเป็นทางการในตลาด Honda Shadow Phantom ถือเป็นชื่อที่ครองใจสายครูสเซอร์มายาวนาน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูเท่เข้มดุดันแต่ขี่ง่ายไม่ดิบจนเกินไปปี 2025 นี้ Honda ได้อัปเดตรถรุ่นนี้อีกครั้งเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งนักขี่หน้าใหม่ และผู้ที่ชื่นชอบความเรียบง่ายแต่มีกลิ่นอายของความวินเทจอยู่เสมอ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Shadow Phantom เอาไว้ครบถ้วนแต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ และรายละเอียดที่ถูกปรับให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Shadow Phantom 2025 โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบกลมเลดที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคผสมกับความทันสมัย โครงสร้างของรถเป็นแบบ double cradle ที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักที่เหมาะสม สีสันภายนอกมีให้เลือกแบบด้านเข้มๆอย่าง Matte Black Metallic หรือ Graphite Black ที่เน้นความเรียบแต่ดูแพงชิ้นส่วนอย่างบังโคลนหน้าหลังถูกออกแบบให้มีความหนาและแนบชิดกับล้อ เพื่อเสริมความเป็นแนว Bobber ให้มากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Shadow Phantom 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V-Twin 745 ลูกบาศก์เซนติเมตร SOHC 3 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้รับการปรับปรุงการตอบสนองของคันเร่งใหม่ ทำให้แรงบิดในช่วงต้นนั้นมาต่อเนื่อง และเรียบเนียนเหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล ระบบเกียร์เป็นแบบ 5 สปีดที่ถูกเซตอัตราทดให้เหมาะกับการวิ่งในรอบเครื่องต่ำได้ดี ช่วยให้เสียงเครื่องเดินนุ่มไม่กระชาก อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องยนต์ V-Twin ตัวนี้คือเสียงทุ้มต่ำที่ขี่ไปไหนก็รู้สึกได้ถึงความคลาสสิกของมัน ผสานกับระบบไอเสียที่ถูกจูนเสียงมาอย่างลงตัว เสียงไม่ดังจนเกินไปแต่มีความกระหึ่มแบบมีเอกลักษณ์ ในส่วนขององค์การควบคุมการเผาไหม้ยังใช้ระบบ PGM FI ที่แม่นยำและประหยัดน้ำมันสุดๆทำให้อัตราสิ้นเปลืองของ Shadow Phantom อยู่ที่ประมาณ 22-24 กิโลเมตร ลิตรตามลักษณะการขับขี่ ช่วงล่างของ Shadow Phantom 2025 ด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบ telescopic ขนาด 41 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่พร้อมสปริง preload ปรับระดับได้ 5 ระดับเพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักผู้ขับขี่หรือการบรรทุกสัมภาระ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาด 296 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 สูบส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกและมาพร้อมระบบ ABS ทั้งล้อหน้าและหลังเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ ท่านั่งขับขี่ของ Shadow Phantom ก็เป็นอีกจุดที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้น เบาะนั่งสูงเพียง 655 มิลลิเมตร ทำให้สามารถวางเท้าได้เต็มถึงพื้นแม้ผู้ขับขี่จะมีส่วนสูงไม่มาก แฮนด์บาร์กว้างกำลังดีทำให้ควบคุมรถได้ง่าย ขี่ในเมืองก็สะดวกขี่ทางไกลก็ไม่เมื่อยด้วยเบาะนั่งที่กว้างและนุ่มขึ้น รวมทั้งตำแหน่งพักเท้าที่จัดวางแบบ forward control ทำให้ขี่ได้อย่างผ่อนคลายเป็นเวลานาน จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรือนไมล์ของรถถูกออกแบบใหม่ในแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและไฟบอกสถานะต่างๆ อย่างครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง Idle Stop ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เริ่มมีใช้ในรถครูสเซอร์ระดับกลาง น้ำหนักตัวรถรวมของ Honda Shadow Phantom 2025 อยู่ที่ประมาณ 250 กิโลกรัม เมื่อรวมของเหลวเต็มถังถือว่าเป็นน้ำหนักที่ควบคุมได้ไม่ยากเย็นนักในกลุ่มรถประเภทครูสเซอร์ ถังน้ำมันขนาด 14 ลิตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันบ่อยๆ สำหรับราคาของ Honda Shadow Phantom 2025 ในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 8,399 ดอลลาร์ หรือประมาณ 310,000 บาท และเมื่อเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 349,000 ถึง 365,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและภาษีนำเข้าถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้กับรถในระดับเดียวกันอย่าง Harley Davidson Ion 883 หรือ Yamaha Bolt R-Spec ผู้ที่สนใจ Honda Shadow Phantom 2025 จะได้สัมผัสกับรถที่ผสมผสานความเรียบง่าย ความคลาสสิกและเทคโนโลยีใหม่เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งนักขี่หน้าใหม่ที่ต้องการครูสเซอร์ขนาดกลางที่ไม่ใหญ่เกินไป และนักขี่รุ่นเก่าที่ต้องการความสะดวกสบายในสไตล์ย้อนยุค ในเรื่องขององค์การดูแลรักษา Honda ขึ้นชื่อเรื่องของอะไหล่ที่หาง่ายและราคาสมเหตุสมผล การบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การรับประกันพื้นฐานจากศูนย์บริการของ Honda ยังครอบคลุมถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ในคุณภาพและความทนทานของรถ Honda Shadow Phantom 2025 ยังมีอุปกรณ์เสริมที่ให้เลือกหลากหลาย เช่นแฮนด์บาร์แต่งเบาะนั่งแบบพิเศษฝาครอบเครื่องยนต์ชุดแต่งด้านข้างรวมไปถึงชุดกระเป๋าข้างสำหรับท่องเที่ยว ซึ่งสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมหรือเลือกแบบติดตั้งจากโรงงานก็ได้เช่นกัน เสียงตอบรับจากตลาดโลกนั้นค่อนข้างดี โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเหนือที่นิยมรถแนวนี้อยู่แล้ว ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าแบรนด์ฝั่งยุโรปหรืออเมริกา และความเชื่อมั่นในแบรนด์ Honda ที่โดดเด่นในเรื่องความทนทานและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำกว่า แน่นอนว่า Honda Shadow Phantom 2025 อาจจะไม่ใช่รถที่แรงหรือเร็วที่สุดในคลาส แต่มันถูกสร้างมาเพื่อความรู้สึกของการขับขี่แบบชิลๆการได้สัมผัสแรงบิดในรอบต่ำการเดินทางแบบลื่นไหลในเส้นทางชนบทหรือถนนเรียบๆพร้อมเสียงเครื่องที่กระหึ่มเป็นจังหวะ นี่แหละคือเสน่ห์ของ Shadow Phantom ที่ยังคงอยู่ในรุ่นใหม่นี้ และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ Honda Shadow Phantom 2025 จากช่อง Bike World หากคุณกำลังมองหารถครูสเซอร์ขนาดกลางที่มีสไตล์เท่ขี่ง่ายราคาไม่แรงเกินไปเราขอแนะนำให้คุณลองพิจารณารุ่นนี้ไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในใจ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Honda Shadow Phantom 2025 รุ่นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike World ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการ Clickbait Title คำอธิบายวิดีโอ #แท็กยอดนิยม เพียงบอกมาได้เลยครับผมมาจัดให้ครบชุดตามสไตล์ของช่องคุณ